แม่นหนูเห็นไทยหอดอันนั้นนะเวทีจะไปตอนไหน
บ่ถ่ายหน้าเวที ป๊าดไปยืนห้องกากๆอยู่บ่นั่น
เอาพี่อาร์มพี่เอ็มกลับ
แม่นแต่ว่าไปไปรออยู่บุรีรัมย์ วันที่สิบหก
แล้วแล้วมึงไปบ้านอ่ะ
ไป ไปไปเลยเนาะ ที่แรกเราว่าอย่ารถแห่ไปเรารถแห่บ่ว่าง
ไปแม่ บ่แม่นรถไหน
มั่งดูนี่ ไม่เหมิด
ล่าสุด พี่เปียกวางเพลิงค่ะ
นะ ปักมันมันเป็นอย่างนี้หนู
เกิดอะไรขึ้น กูน่ะ
มัน
เปียกวางเพลิง
ปักนั่นก็ยังดีแล้วปักขาวก็ยังไฟพัดลมยังออกว่าทุกอย่างมันแต่ว่าแม่ก็ได้กินแต่ว่ามันอยู่หลังกระจกไงแม่พอเห็นมามันใหม่
มันห่อนมันห่อน
เออพวกแม่ว่าเอ้าแม่ก็แน่มึงฟังนะเอาปักขึ้นดีๆอยู่คิวมาใส่แม่ก็ยังเป่าต่ออยู่เด้ บาดสักพักเอาคือคิวแห้งขึ้นเรื่อย มันก็เป็นหุ่งหุ่งนี่เนาะแม่ก็เลยไปเงือกกระจกออกลูกมึงมึงอยู่ข้างหลังกระจกเนี่ย
<laughs> ล่าสุด
เออ
ล่าสุด
สองห่อว่ะเนี่ย
บอสใช้ได้คือเขา
ละ ป้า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 พี่สายพิษได้หัวให้ได้หยังจับกระดาษที่สู้ดึกดึกก็ไปหุ่น
<laughs>
แล้วก็จะไม่เปลี่ยนสายพิษทั้งคน แน่นี่สิพี่สายพิษก้อนเนาะแบบแรกก็เนาะ แบบตกใจเรื่องค่าจับเสียอย่างออกเป็นเสื้อเพิ่มนะกระถิ่นกระดาษออกไป
โอ้ นั่นแหละเบิ้งไว้นะลูกเด้อ อันใดผ่าดีๆนะเด้อลูกเด้อ <laughs> เอาอีกเด้อ
แม่ว่ามันอาจจะไม่มันติดกระดาษนั่นน่ะมันสอดมันหอมมันติดกระดาษนั่นบ่เนี่ย ว่าสมุแม่กระไดกับปักนี่ล่ะ
บ่ได้เปลี่ยนอะมือยังซื้อเอาเดี๋ยวจะซ่อมมันมีสายไฟอยู่
แม่น ว่าแม่เงินว่าปักนั่นว่าเป็นยังยังดีๆอยู่ปักนั่นมันก็ดีดีเดี๋ยวมันกระแสออกเพราะว่าแม่ก็เสียบว่าทุกอย่างก็ติดอยู่มือมืออยู่เด้ตอนแม่ใดมันลุกมันก็ยังดีดีอยู่
โอเคโอเคบ่เป็นหยังมือยังซ่อมบ่ซีเรียสดอก
แต่หัว เป็นเงินกระจกวางชิมกระดาษออกไป
ป้าเราบอก <laughs> ซ้อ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 แม่เต้นแม่ปีไฟใหม่
เออไม่อีหลีลูกมือมืออยู่
ซ้อซ้อเต้นแม่ปีไฟใหม่ กำลังถ่ายคลิปลูกสาวกันดีโอ้ย พลาดแล้วพลาดแล้ว
จะได้แบบจริงจังมันก็สิไหวตัว พี่กุ้งเขาบอกว่าจะหนูไฟใหม่หนูสีน้ำเงิน
บ่เต้นแม่ปีไฟใหม่ก็แล่นมาเบิ่งตัว ถ่ายคลิปมาสองวีซ้ำ ล่าสุดนะคะข่าวร่ามาแรงเต้นแม่ปิยพรไฟไหม้ คนก็จะเบิ่งหลายเนาะสู คือบอ
โอ้โหมันตา
พาดหัวข้อเลยว่าล่าสุดเต็นท์ปิยพรไฟไหม้
ว่าจะหวนนี่ว่าจะขวางได้ที่สิไปถอดปลั๊กกูแม่นเด้เดี๋ยวขวางที่มันใหม่อยู่นี่ที่หมอกที่หมอก
เกิดอะไรขึ้น
เออ
อุทาหรณ์สอนใจ
กูก็ฟังที่ละนี่ แม่ก็บ่เห็น มันอยู่หลังกระจกนี่เห็นบ่นี่มันใหม่มันอยู่หลังกระจกนี่
ผ้าบ่เป็นหยังบ่ผ้า
ผ้านี่เป็นหูอยู่นี่
บ่เป็นหยังบ่แม่นมันอันลงสาดบ่นะหรือว่ามัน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 
บ่บ่นิดเดียวนี่เป็นหูนิดเดียวนี่
บ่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 ได้ซีเรียสดอกคืออย่า แต่มันไหม้ลามลงไปฮอดสาดเกี้ย
บ่บ่มันใหม่กระดาษใหม่สายไฟอยู่นี่หรอก แม่สาย
นั่นล่ะ พี่เปียกเป็นจังไดความรู้สึกล่าสุดอย่างใดอีกบ่
ผมมาเป็นไงผมไม่รู้เรื่อง
<laughs> ผมบ่รู้เรื่อง
แม่นั่งได้สุดให้แต่ว่าแต่ว่าสายใหม่ ผู้ไกลยังว่าทักอยู่ว่าหันแม่รับบทนั่งเป่าเดี๋ยวรับบทนั่งเป่าได้พักได้ผ่อนซุมือเลยกูซะดอก สักพักเดียวเพราะว่าสามนาที ไป
ข่าวล่ามาแรงนะครับผมช่วงนี้เต็นท์ปิยพรไฟไหม้
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่ถอดจักอย่างตอนนี้ก็บ่ปิดแต่ว่าคนขวางที่บอกไปหุ่น คนแนวใหม่ที่บอกไป
เออ
ไปฟังไปฟังมัน
อาจจะไม่ได้ยินดอกเพราะว่า เพลงลิขสิทธิ์ไปตัดเสียงถิ่มคือเก่า สองเพลงเลย เออ ไอการก็บอกไปเบิงปิยพรเนี่ย
ไปถามกันแล้วว่าเรื่อง
ล่าสุดปิยพรเต็นท์ไฟไหม้
เป็นยัง
ไฟไหม้
ไฟใหม่เหี้ย
เพื่อนนันได <laughs> ไดสุดให้โลกอะไอ้สายไฟมันหอมแล้วตีได้จู <laughs> มันเลยไหม้ อ๋อ น่าจะลิขสิทธิ์ การไวทอง เขาเขาลูกแฝดบ้าพี่
แฟน ลูกแฟนกันเลยของหลาย
ลูกแฝด
สวยบ่
อันนี้นะบอ บ่ฝนตกกับไฟไหม้เนาะคุณนายเนาะ <laughs>
เราว่าอะไรก็อย่างว่า มันเป็นแต่จากว่าจากของก็มันอย่างเดียว
สุดเขาเจ้าคืองามอยู่เจ้าของใส่คือขี้ลายแท้
มีแค้นจังดีอยู่
ใส่เน็ตไหม ใส่เน็ตรู้จักเน็ตไหมใส่เน็ตกับผมอ่ะ พอหลังจากนั้นเรามาเซ็ตผมมันจะเซ็ตง่ายกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันกระเซิง มันขึ้นไปมันขี้ลายมันบ่เรียบร้อย หาเน็ตใส่ บ่แม่นเน็ตเตะตะกร้อเด้เน็ตผมอ่ะ
อหย่างวะหมวกไหมพุ่มบ่
ไหมพรมน่ะเออ ใส่ไว้มันไม่งั้นออกมาปุ๊บมาถอดปุ๊บมันสิเซ็ตผมง่าย
แม่ได้ขึ้น
หอมแน่ หอมแน่ หอมแน่ก็บ่ได้
สิมาดีดพิษเนียงพี่กุ้ง
ไปยัง
สิมาดีดพิษเนียงน่ะนะ
โอ้ย อี ดี เอ็ม มาเนี่ย วายวายวาย อี ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม โอ้ยติดติด
เอาตะกี้แล้วก็จังบ่ได้กิน
ฮะ
กี่แล้วก็จังบ่ได้
บ่รู้ คนหลายวะ